ยูนิค แอท นิมมาน คอนโดที่เงียบสงบเป็นในแบบส่วนตัว แต่อยู่ในแหล่งนิมมาน เดินทางสะดวกเพียงแค่ 10 นาที ใกล้สนามบิน ใกล้เมญ่า และใกล้โอทาวคุ้มมากเพียงแค่ 3.49 ล้านบาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ พบกับกวาง Perfect Home ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ ยูนีค แอท นิมมาน นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเป็นแหล่งรวมท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งรวมธุรกิจเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นทำเลที่ฮิตที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังเดินทางสะดวกสบายค่ะ ใกล้สนามบิน ใกล้เมญ่า แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังใกล้โอทาวด้วยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 3.49 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ บอกได้คำเดียวนะคะว่าคุ้มมาก และห้องจะเป็นยังไงนะคะ เราไปติดตามกันดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนแรกเลยนั่นก็คือ digital door lock นั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็น digital door lock ที่เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ สามารถกดนะคะ password แล้วก็เข้ามาได้เลยค่ะ และส่วนต่อไปนะคะก็เป็นจออินเตอร์คอมค่ะที่สามารถเช็คนะคะว่าเวลามีแขกไปใครมานะคะ เราสามารถดูบนจอนี้แล้วก็จะโชว์นะคะว่าใครเนี่ยมาหาเราได้บ้างนะคะ และมาต่อกันโซนด้านในเลยค่ะ และโซนแรกของเรานะคะก็เป็นโซนห้องครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถพร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะสำหรับครัวนะคะ ครบครันไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนนะคะไมโครเวฟนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตู้เย็นนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็มีเครื่องซักผ้านั่นเองนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกค่ะในการใช้งานนะคะ และต่อมานะคะ ตรงนี้เป็นในโซนของเคาน์เตอร์บาร์นั่นเองนะคะ ซึ่งกวางจะบอกเลยค่ะพิเศษมากๆเลยสำหรับเคาน์เตอร์บาร์นี้นะคะ ตรงนี้จะมีลิ้นชัก นะคะที่สามารถทำเป็นโต๊ะได้สำหรับไม่ว่าจะทานอาหารรับประทานอาหารนะคะ หรือจะเอาไว้ทำงานนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะพับเก็บค่ะได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และมาโซนที่ 2 กันนะคะ นั่นก็คือเป็นโซนนะคะสำหรับห้องนั่งเล่นค่ะ มีโซฟานะคะ ขนาดที่กว้างเลยนะคะ สามารถอยู่กันได้ 2 คนแบบสบายๆ หรือว่าจะชมนะคะ Netflix นะคะ เอาไว้ดูหนังก็ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถัดมาก็เป็นในส่วนของระเบียงนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ซึ่งระเบียงของเรานะคะ ตัวนี้จะมีตัว cover สำหรับนะคะกันพวก สัตว์นกนะคะ พวกนกพวกอะไรนะคะ ที่จะแบบว่าทำให้แบบว่าก่อแบบสิ่งสกปรกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มีตัว cover นั่นเองนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับระเบียงค่ะ แล้วมาดูโซนต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือ แทนแทนแทน เป็นโซนห้องนอนนั่นเองนะคะ ซึ่งกวางบอกเลยค่ะว่า ยูนีค แอท นิมมาน นะคะสำหรับห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าไม่แออัดนะคะ แล้วก็กวางชอบเพราะว่า 1 มันรู้สึกว่ามันมีแบบว่าพื้นที่นะคะ ให้เราได้ใช้สอยค่ะ และอันนี้ก็เป็นโซนของห้องนอนนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการดีไซน์นะคะ ต่างๆ เอาไว้เก็บของนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ มี โต๊ะเครื่องสำอางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แบ่งโซนไว้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ดูแล้วดูไม่อึดอัดนั่นเองนะคะ แล้วมาดูโซนต่อไปอันนี้นะคะ เป็นที่เก็บ เป็นที่เก็บนะคะที่นอนนะคะหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะตรงนี้กวางคิดว่าแบบขนาดใหญ่นะคะเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับที่จะแบบเก็บ แล้วก็ดีไซน์สวยนะคะเป็นแบบกระจกค่ะแต่งตัวเสร็จอาบน้ำเสร็จนะคะก็สามารถใช้บริเวณโซนนี้ได้ค่ะ นะคะนี่เลย สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะตอบโจทย์นะคะใครที่แบบว่าชอบมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของนะคะซิงค์มีกระจกให้นะคะแต่งหน้าทำความสะอาดต่างๆหรือว่าตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะคะเป็นแบบ ดิจิตอลนั่นเองนะคะเป็นเสียบปลั๊กทำงานได้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอ่างนะคะไว้อาบน้ำไว้แช่ตัวไว้ขัดตัวใครที่ชอบสปาชอบลงอ่างนะคะก็สามารถใช้ในพื้นที่ส่วนนี้ได้ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโซนนี้เลยนะคะเป็นแบบโซนเปียกสำหรับอาบน้ำนั่นเองนะคะถือว่าครบจบนะคะในที่เดียวเลยนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำอาบน้ำ อ่างอาบน้ำ แล้วก็นะคะพื้นที่ใช้สอย ต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวกวางมาสรุปนะคะรายละเอียดห้องกันให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ ยูนีค แอท นิมมาน ค่ะขนาดห้องนะคะอยู่ที่ 53.30 ตารางเมตรค่ะ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็1ห้องนั่งเล่นนะคะและนอกจากนี้ยังมีนะคะในส่วนของนะคะ Facility นะคะครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะซาวน่าหรือว่าจะเป็นในส่วนของยิมนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรปภ.นะคะที่ดูแลความปลอดภัยนะคะ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนี้นะคะ location นี้อยู่ใกล้นะคะนิมมานนั่นเองนะคะแล้วก็ใกล้สนามบินใกล้โอทาวแล้วก็ใกล้ห้างเมย่าด้วยนะคะและถ้าใครมีคำถามนะคะหรือว่าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อนะคะของกวางได้ช่องทางนี้ได้เลยค่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ